สวัสดีครับพวกผมเฉียบเสียบคานครับสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนวันอังคารที่ ยี่สิบ พฤษภาคมเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับนะก็มีฟุตบอลเช้ารวมไปถึงพรีเมียร์ลีกสองคู่นะครับแต่ก่อนอื่นครับเมื่อคืนนี้ต้องยินดีกับอาร์เซนอลนะครับการันตีไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับส่วนตัวที่ลุงเฉียบให้ไว้เนี่ยพลาดไปก็เป็นนาโปลีกับอินเตอร์นะครับเหลือจะเชื่อทีมลุ้นแชมป์สองทีมไม่ชนะเลยนะครับก็ต้องไปลุ้นกันนะสุดท้ายในศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับแต่ว่าฟุตบอลสดก็ยังบวกกันไปนะครับนะเพราะฉะนั้นครับใครอยากมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเอาไว้นำแนวทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีชุดโครงการในแต่ละวันรวมไปถึงนะครับมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกอีกมากมายตอนนี้มีอีกสามกิจกรรมนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้ของรางวัลอยากได้เสื้อสวยๆเข้ามาอยู่ด้วยกันได้ไม่ได้เสียอะไรนะครับ แอท แอล เอส เจ็ดเจ็ด หรือว่าจะจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางให้ก็ได้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับมีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับนะแมนซิตี้นะครับต้องลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับนะก็จะเจอกับบอร์นมัธด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเจ็ดคู่แนวทางจะเป็นยังไงเดี๋ยวลุงเฉียบจัดการให้เหมือนเดิมนะครับเอาละครับเราไปเริ่มกันที่ฟุตบอลคู่แรกครับเราไปดูเกมพรีเมียร์ลีกช่วงเวลาตีสองนะครับเราไปกันที่เอติฮัดสเตเดียมไปดูเกมระหว่างเรือใบสีฟ้าเจ้าถิ่นครับแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนบอร์นมัธนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้สามสิบหกเกมชนะสิบเก้าเสมอแปดแพ้เก้ามีหกสิบห้าแต้มรั้งอยู่อันดับที่หกพวกเขามีคะแนนตามหลังทางด้านของนิวคาสเซิลทีมอันดับที่สามเนี่ยอยู่เพียงแค่สามอ่ะอยู่เพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นนะครับโทษทีถ้าเกมนี้ชนะจะแข่งเท่ากับนิวคาสเซิลเชลซีแล้วก็วิลล่าพร้อมที่จะแซงกลับขึ้นไปอยู่อันดับสามทันทีอยู่ในโซนพื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเพราะฉะนั้นสามแต้มวันนี้สำคัญต่อแมนซิตี้ในการการันตีนะครับคว้าตั๋วไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกส่วนด้านของบอร์นมัธเองนะครับนะก็อยู่กลางตารางไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วครับสามสิบหกเกมชนะสิบสี่เสมอสิบเอ็ดแพ้สิบเอ็ดมีห้าสิบสามแต้มรั้งอยู่อันดับที่สิบเอ็ดก็ถือว่าตารางคะแนนนะครับต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ดูดีกว่าส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้จะมาห้าครั้งหลังสุดนะครับเป็นด้านของซิตี้ชนะไปสี่เกมครับบอร์นมัธชนะไปหนึ่งเกมฤดูกาลนี้ครับเจอกันสองเกมครับในเกมพรีเมียร์ลีกเนี่ยเตะกันที่บ้านของบอร์นมัธก็เป็นทางด้านของบอร์นมัธเปิดบ้านชนะซิตี้ไป สองหนึ่ง ส่วนอีกหนึ่งเกมเป็น เอฟ เอ คัพครับเป็นทางด้านของซิตี้บุกไปชนะบอร์นมัธได้ สองหนึ่ง เพราะฉะนั้นครับ head to head ห้าเกมหลังสุดต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ดูดีกว่าส่วนในเรื่องของฟอร์มนะครับทางด้านของเจ้าถิ่นแมนเชสเตอร์ซิตี้ห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดอกหัก เอฟ เอ คัพติดต่อกันสองปีแล้วครับพวกเขาเข้าชิงกับพาเลตแล้วก็แพ้พาเลตมาล่าสุดนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนทางด้านของบอร์นมัธห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะสองแพ้อ่าเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้ให้กับแอสตันวิลล่าไป หนึ่งศูนย์ เพราะฉะนั้นครับดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดลุงเฉียบมองว่าสูสีนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยตัวเล่นหลักๆกลับมาหมดแล้วนะครับนะวันนี้น่าจะใช้ระบบเดิมครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็นำทัพโดยผู้รักษาประตูนะครับวันนี้อาจจะใช้เป็นทางด้านของนะครับอ่าแอเดอร์สันนะครับกองหลังก็มีพวกอ่ารูเบนดีแอสอาคานจีจอสโกกาดิโอนตรงกลางก็มีเควินเดอบอยครับฤดูกาลสุดท้ายแล้วนะรวมไปถึงเบอร์นาโดซินวามาเตโอโครวาซิตด้านบนก็อาจจะได้เห็นโอมันมามุดครับนะรวมไปถึงทางด้านของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เหมือนเดิมนะครับก็ดูจากตรงนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เล่นเกมสุดท้ายส่งท้ายนะครับในบ้านของตัวเองเนี่ยลุงเฉียบก็เชื่อว่าเต็มที่แน่นอนนะครับสำหรับลูกทีมของเป๊ปกาดิโอล่าส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างบอร์นมัธวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับ สี่ สอง สอง สาม หนึ่ง นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างเกป้าครับกองหลังก็มีทางด้านของสมิธนะครับเคเคิร์กตรงกลางมีลูอิสคุกนะครับรวมไปถึงอดัมแล้วก็มาคัสตาวเนียรวมไปถึงเซเมลโยส่วนหน้าเป้าเป็นเอเนวิสันกองหน้าตัวเก่งสิบประตูกับหนึ่งแอสซิสต์นะครับก็ไม่ธรรมดากองหน้าสัญชาติบราซิลนะครับนะก็ดูจากตรงนี้นะครับต้องบอกผู้มาเยือนอย่างบอร์นมัธเนี่ยก็เล่นให้ครบโปรแกรมนะครับไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบให้มองไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีนะครับพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเข้ามานะครับนะเป็นปัจจัยสำคัญในเกมเกมนี้นะครับส่วนด้านของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นต่อบอร์นมัธนะครับอยู่ที่หนึ่งช่วงตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่สามช่วงตัวครับกำแพงบนเกมนี้นะครับลุงเฉียบมองว่าไปได้สองประตูยืนพื้นน่าจะมีนะครับลุ้นประตูที่สามเอานะส่วนด้านของการไปต่อที่หนึ่งช่วงตัวเกมนี้ลุงเฉียบมั่นใจแมนเชสเตอร์อ่าแมนเชสเตอร์ซิตี้มากกว่านะครับเพราะว่าได้เล่นในบ้านประกอบกับพวกเขาต้องการสามแต้มเพื่อขยับอันดับตัวเองไปอยู่อันดับสามไปอยู่ในพื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่กับระบายสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งช่วงตัวบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับยังอยู่ที่พรีเมียร์ลีกนะครับเราไปดูเกมระหว่างคริสตัลพาเลซครับเปิดบ้านเจอกับไอ้หมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์เกมคู่นี้คิกออฟราตีสองนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นพาเลซครับสามสิบหกเกมชนะสิบสองเสมอสิบสามแพ้สิบเอ็ดมีสี่สิบเก้าแต้มรั้งอยู่อันดับที่สิบสองนะครับนะส่วนร่างของวูฟนะครับสามสิบหกเกมชนะสิบสองเสมอห้าแพ้สิบเก้ามีสี่สิบเอ็ดแต้มรั้งอยู่อันดับที่สิบสี่ก็ถือว่าตารางคะแนนนะครับพวกเขาไม่ได้ไป มีลุ้นอะไรแล้วนะครับเพราะพาเลซเนี่ยคว้าตั๋วไปเล่นยูโรปาลีกแล้วนะครับหลังจากที่คว้าแชมป์ฟุตบอลเอฟเอคัพเพราะฉะนั้นครับพวกเขาเล่นในบ้านเกมสุดท้ายเนี่ยลุงเฉียบก็เชื่อว่าน่าจะส่งท้ายกับแฟนบอลได้อย่างสนุกนะครับเอาในส่วนของ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมานะครับห้าครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของพาเลซเนี่ยชนะไปทั้งหมดนะครับสามเกมแล้วก็วูฟชนะไปหนึ่งเกมเสมอกันไปหนึ่งเกมฤดูกาลนี้ครับเจอกันนัดล่าสุดเตะกันที่บ้านของวูฟนะครับนัดแรกในฤดูกาลนี้ครับก็เป็นทางด้านของวูฟเปิดบ้านเสมอกับพาเลซไป สองสอง เพราะฉะนั้นในเรื่องของ Head to Head นะครับต้องบอกว่าพาเลซดูดีกว่าส่วนในเรื่องของฟอร์มครับห้าเกมหลังสุดเจ้าถิ่นคริสตัลพาเลซพวกเขาฟอร์มดีมากครับชนะสามเสมอสองยังไม่แพ้ใครนัดล่าสุดอย่างที่เฉียบบอกครับเล่นที่เวมบลีย์ในศึกชิง เอฟ เอ ครับพวกเขาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมกับคว้าแชมป์ไปเล่นฟุตบอลยุโรปอย่างยูโรปาลีกนะครับส่วนด้านของผู้มาเยือนนะครับอย่างวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ห้าเกมหลังสุดนะครับพวกเขาชนะสามแล้วก็แพ้สอง สองนัดหลังสุดเนี่ยแพ้รวดนะแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ล่าสุดเปิดบ้านแพ้กับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไป สองศูนย์ เพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้นะครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าเจ้าถิ่นครับคริสตัลพาเลซดูดีกว่าส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามนะครับเจ้าถิ่นพาเลซวันนี้เล่นในบ้านเกมสุดท้ายน่าจะส่งท้ายให้กับแฟนๆแหละครับลูกทีมของเอเวอร์การ์เนอร์น่าจะมาระบบเดิมครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง นำทัพโดยผู้รักษาประตูจอมหนึบนะครับอย่างดีนแฮนเดอร์สันนะครับรวมไปถึงกองหลังอย่างพวกมาร์คเกฮีริชาร์ดตรงกลางมีวิลฮิลครับเจฟเฟอร์สันเลอมาแล้วก็วิงแบ็กซ้ายขวาเป็นไทริกมิเชลกับบุนยอตเหมือนเดิมนะครับหน้าต่ำเป็นเอเซ่ครับหน้าเป้าเป็นจองฟิลิปปเตต้านะครับหน้ากองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเหมือนเดิมนะครับดูจากตรงนี้เกมนี้ลุงเฉียบก็เชื่อว่านะครับพาเลซน่าจะสร้างความสุขให้กับแฟนบอลต่อเนื่องนะครับหลังจากที่คว้าแชมป์เอฟเอคัพนะครับนะส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์นะครับน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง เช่นเดียวกันนำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างโจเซซาครับกองหลังก็มีโกเมสแมตต์โดฮตี้ตรงกลางมีอังเดรครับอัตนูลี่นะครับรวมไปถึงด้านของเซเมโดครับหน้าต่ำก็เป็นมาเทอุสคุนย่าวันนี้หน้าเป้าอาจจะใช้เป็นกอนซาโร กูเอเดสนะครับน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงดูจากตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าวูฟเนี่ยนะครับช่วงหลังมาเริ่มฟอร์มตกอีกแล้วนะครับแล้วแล้วก็เกมนี้ต้องมาเยือนพาเลทที่อยู่ในช่วงมั่นใจเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้นะครับให้มองไปที่พาเลทดีกว่าส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาทั้งคู่อยู่ที่เสมอไหนเสมอกันกำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ สองจุดห้า กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าสองประตูน่าจะมีนะครับนะก็ไปลุ้นประตูที่สามเอาแต่ก็ระวังตัวไว้ด้วยนะครับส่วนการไปต่อที่เสมอไหนเสมอกันเกมนี้ลุงเฉียบชอบแชมป์เอฟเอคัพทีมล่าสุดอย่างพาเลทมากกว่าครับเพราะว่าเขาเล่นเกมในบ้านนัดสุดท้ายก่อนปิดฤดูกาลเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปเชียร์คริสตัลพาเลซครับในบ้านเสมอไหนเสมอกันบอกเลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราไปดูบราซิลคัพกันบ้างนะครับในช่วงเช้าครับวาสโก ดากาม่าวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านของโอเปเรริโอนะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตีห้าในส่วนของนะครับนะ head to head คู่นี้เจอกันมาห้าครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของวาสโก ดากาม่าครับชนะไปสองเกมนะครับนะแล้วก็โอเปเรริโอชนะไปสองเกมเสมอกันไปหนึ่งเกมนะครับฤดูกาลนี้ครับเจอกันมาแล้วนัดหนึ่งนะครับในฟุตบอลถ้วยนี่แหละครับมันเตะแบบเหย้าเยือนนะนัดแรกเนี่ยเสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านของโอเปเรริโอเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังประมาทไม่ได้เพราะนี่คือเกมที่สองนะครับเพราะฉะนั้นใครชนะก็จะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับแล้วก็ดูจาก head to head ห้านัดหลังสุดที่เจอกันมาต้องบอกว่ากินกันไม่ลงนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดครับเจ้าถิ่นวาสโก ดากาม่าพวกเขาแพ้ไปสี่เกมรวดนะครับแล้วก็เพิ่งชนะเกมล่าสุดนะครับนะเปิดบ้านชนะฟอนตาเลนซ่าไป สามศูนย์ ส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างโอเปราริโอครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะโบตาโฟโก เอส พี นะครับในศึกบราซิลซีรีส์บีเนี่ยไปที่สามประตูต่อศูนย์เพราะฉะนั้นครับดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าโอเปราริโอดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นลุงเฉียบอ้างอิงมาจากแมตช์ที่เจอกันนะครับในแมตช์แรกนะก็เป็นทางด้านของวาสโก ดากาม่าเนี่ยน่าจะมาในระบบนะครับนะ สี่ สอง สาม หนึ่ง ภายใต้การคุมทัพของเฟลิเป้ก็นำมาโดยผู้รักษาประตูอย่างเลโอครับกองหลังมีวิกเตอร์มีเอนริเก้นะครับนะตรงกลางก็มีทางด้านของนะครับนะพวกอ่าฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับเด็กเก่าของบาร์ซ่าและก็ลิเวอร์พูลนะครับส่วนหน้าเป้าวันนี้อาจจะใช้เป็นเวเกตตินะครับนะก็ดูจากตรงนี้รายชื่อตัวเล่นเนี่ยลุงเฉียบหายห่วงนะสำหรับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างวาสโก ดากาม่าส่วนผู้มาเยือนอย่างโอเปราริโอครับน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับนะก็นำทัพโดยกองหน้านะครับอย่างอโมริมนะครับนะกองกลางอย่างทางด้านของพวกอาอาราโน่นะครับนะฟาโลฟานะครับรวมไปถึงกองหลังอย่างทางด้านของโจเซฟพวกนี้ก็น่าจะมีชื่อเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้นะครับต้องบอกว่าเกมนี้มันกลับมาเล่นในบ้านของวาสโก ดากาม่าซึ่งถ้ามีผลแพ้ชนะนะครับนะทีมที่ชนะก็จะได้ผ่านเข้าไปสู่รอบต่อไปทันทีเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าวาสโก ดากาม่าเล่นในบ้านนัดล่าสุดในโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมเปิดบ้านไล่ถล่มฟอนตาเรนซ่าไปถึง สามศูนย์ ลุงเฉียบมองว่าเกมนี้น่ามองไปที่วาสโก ดากาม่าเจ้าถิ่นมากกว่านะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้วาสโก ดากาม่าเป็นต่อผู้มาเยือนอย่างโอเปราริโออยู่ที่หนึ่งช่วงตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่สองขีด สองจุดห้า กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้นะครับนะลุ้นประตูที่สามเพื่อรับประทานเต็มได้เลยส่วนการไปต่อที่หนึ่งช่วงตัวเกมนี้ไปอยู่กับเจ้าถิ่นวาสโก ดากาม่าครับช่วงหลังมาลุงเฉียบเชื่อว่ากับการที่พลิกมาชนะทางด้านของฟอนตาเรนซ่าหลังจากที่แพ้มาสี่เกมรวดเนี่ยน่าจะช่วยนะครับในเรื่องของความมั่นใจได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวแล้ววันนี้ได้เล่นในบ้านต่อเนื่องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปเชียร์วาสโก ดากาม่าครับหนึ่งช่วงตัวบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราอยู่กันที่บราซิลครับนะครับเราไปดูอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะครับในเลกที่สองระหว่างเนาติโกรครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านของเซาเปาโลนะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลา เจ็ดโมงครึ่งในส่วนของ head to head ครับคู่นี้เจอกันมาห้าครั้งหลังสุดนะครับเป็นด้านของเซาเปาโลเนี่ยชนะไปทั้งหมดสี่เกมแล้วก็เนาติโกรชนะไปหนึ่งเกมครับแล้วก็เจอกันนัดแรกในศึกบราซิลคัพนะครับเตะกันที่บ้านของเซาเปาโลเนี่ยก็เป็นทางด้านของเซาเปาโลครับเปิดบ้านชนะไปได้ สองหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้เซาเปาโลกุมความได้เปรียบนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยถ้ามองในภาพรวมนะครับในเรื่องของ head to head ที่เจอกันมาต้องบอกว่าทางด้านของเซาเปาโลดูดีกว่าส่วนในเรื่องของฟอร์มครับห้าเกมหลังสุดของทางด้านเจ้าถิ่นนาติโกรพวกเขานะครับนะชนะสองนะครับแพ้สองเสมอหนึ่งส่วนด้านของเซาเปาโลห้าเกมหลังสุดเช่นเดียวกันพวกเขาชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาบุกไปเปิดบ้านนะครับชนะเกรมิโอไปได้ สองหนึ่ง นะครับก็ดูจากตรงนี้นะครับค่อนข้างสูสีในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดนะครับส่วนร่างของรายชื่อตัวเล่นลุงเฉียบก็อ้างอิงมาจากแมตช์ที่แล้วนะครับนะเจ้าถิ่นนะครับอย่างทางด้านของนาติโกรเนี่ยวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ สี่ สาม สาม ก็นำทัพโดยกองหน้าอย่างพวกเซจิโอเควินนะครับรวมไปถึงวิกเตอร์ตรงกลางมีอารันนะครับนั้นแล้วก็กองหลังเนี่ยก็นำทัพโดยทางด้านของพวกคารินยอตและก็ทางด้านของซาตาน่านะครับก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆนาติโกรน่าจะอยู่ครบกับเกมในบ้านเกมนี้นะครับส่วนด้านของซาเปาโลนะครับนะน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างราฟาเอลกองหลังอย่างฟาโก้นะครับรวมไปถึงด้านของเวนเดลนะครับนะตรงกลางมีอันโตนิโอครับมีเนเวสนัดที่เจอกันนัดแรกเนี่ยก็เป็นทางด้านของเนเวสเนี่ยยิงไปสองประตูนะครับส่วนหน้าเป้าเป็นอังเดรนะก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆนะครับทั้งสองทีมน่าจะได้ลงกันครบแหละครับเกมนี้ก็ผู้ชนะนะครับนะถ้าเป็นอ่ะถ้าเสมอเนี่ยก็เป็นซาเปาโลเข้ารอบนะครับแต่ถ้าซาเปาโลแพ้นะครับนะก็ต้องดูว่าแพ้ด้วยสกอร์เท่าไหร่ถ้าแพ้ด้วยสกอร์ สองหนึ่ง ก็ต้องต่อเวลานะครับนะแต่ถ้าจบด้วยเสมอหรือว่าซาเปาโลชนะก็เข้ารอบทันทีนะครับส่วนในเรื่องของนะครับนะแฮนดิแคปเกมนี้เปิดให้นาวติโกรครับแล้วก็ทางด้านของซาเปาโลเนี่ยอยู่ที่การเป็นต่อของซาเปาโลนะครับนะ ศูนย์จุดห้าขีดหนึ่ง กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่สองขีดสองจุดห้า กำแพงบนเกมนี้ดูให้ดีนะครับลุงเฉียบไม่แนะนำนะส่วนการไปต่อที่ ศูนย์จุดห้าขีดหนึ่ง ทางด้านของซาเปาโลที่เปิดมาให้เนี่ยลุงเฉียบมองว่าอยู่กับซาเปาโลดีกว่าครับถึงแม้ว่าจะไปเป็นเกมเยือนแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาไม่ประมาทแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ ศูนย์จุดห้าขีดหนึ่ง อยู่กับทีมเยือนอย่างซาเปาโลครับนะบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปดูเกมอาร์เจนตินานะครับนะเหมือนจะเป็นคล้ายๆกับฟุตบอลถ้วยนี่แหละครับนะเป็นรอบ สิบหก ทีมแล้วนะครับระหว่างลิเวอร์เพลวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือน ซี เอ พลันเทนเซ่นะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลา หกโมงครึ่งในส่วนของตารางนะครับโอ้ขอโทษทีเป็นรอบแปดทีมนะครับนะก็ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆครับนะคู่แรกเนี่ยเราได้ผู้ชนะเข้ามาแล้วโรซิโรเจอกับฮูราแคนนะครับฮูราแคนก็ผ่านเข้ามาแล้วก็ยังมีพวกอาร์เจนติโนจูเนียร์นะครับนะเจอกับซานโลเรนโซโบคาจูเนียร์กับอินดิเพนเดนเต้แล้วก็คู่ของเราครับลิเวอร์เพลกับทางด้านของ ซี เอ พานเทนเซ่นะครับก็ต้องดูนะครับว่าใครจะได้เข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายกันบ้างนะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันมาห้าครั้งหลังสุดนะครับเป็นร่างของลิเวอร์เพลเนี่ยชนะไปสามเกมเสมอกันไปสองเกมโดยที่พรานเทนเซ่ไม่เคยชนะลิเวอร์เพลได้เลยนะครับก็ถือว่า head to head ต้องบอกว่าลิเวอร์เพลดูดีกว่าส่วนในเรื่องของฟอร์มครับห้าเกมหลังสุดเจ้าถิ่นลิเวอร์เพลฟอร์มสุดยอดครับพวกเขาชนะห้าเกมรวดนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งเปิดบ้านนะครับทำศึกฟุตบอลโคปาลิเบร์ตาโดเรสนะครับนะก็ชนะไปได้ถึงหกประตูต่อสองส่วนเกมลีกนัดล่าสุดก็เปิดบ้านชนะบา บาราคัสเซนทันนะครับไป สามศูนย์ ก็ถือว่าฟอร์มดีสุดๆนะสำหรับลิเวอร์เพลส่วนด้านของผู้มาเยือนนะครับอย่าง ซี เอ พารันเทนเซ่ห้าเกมหลังสุดนะครับพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับนะนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาบุกไปชนะไลซิ่งขับได้หนึ่งประตูต่อศูนย์เพราะฉะนั้นครับถ้ามองในภาพรวมนะต้องบอกว่าเกมคู่นี้สูสีแต่ถ้าให้เลือกนะครับนะก็ต้องบอกว่าลิเวอร์เพลดูดีกว่านะครับส่วนทางด้านของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับเจ้าถิ่นลิเวอร์เพลน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างฟังโกอามานี่ผู้รักษาประตูจอมเก๋ากองหลังมีดีแอดนะครับมีอาคุน่าแล้วก็ทางด้านของมอนทรียลนะครับตรงกลางครับมีเฟอร์นันเดสเปเรสนะครับรวมไปถึงด้านของคาสตาโนนะครับส่วนข้างบนเนี่ยฝากความหวังไว้ที่ทางด้านของโคริดิโอนะครับนะสี่ประตูรวมถึงด้านของดีอูซี่นะครับสามประตูกับหนึ่งแอสซิสต์เนี่ยน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นครับในเรื่องของตัวเล่นลิเวอร์เพลหายห่วงนะครับตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่กันครบส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่าง ซี เอ พารันเทนเซ่พวกเขาน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สาม นำทัพโดยกองหลังอย่างวาสเกสนะครับรวมไปถึงโซโลมอนตรงกลางมีทางด้านของปิกโคครับเอเรราส่วนหน้าวันนี้นะครับฝากความไว้ที่มาติเนสลอตติและก็ทางด้านของนะครับทาโบดาน่าจะได้ออกอ่าน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งสามคนนะครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้นะครับรายชื่อของพาเทนเซ่เองก็มาเต็มเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าสูสีออกได้ทั้งสามหน้าแต่ลุงเฉียบก็ยังเชื่อใจลิเวอร์เพลกับฟอร์มการเล่นกับ head to head ที่พวกเขาเจอกันมานะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ลิเวอร์เพลครับเป็นต่อพาเซนเท่อยู่ที่หนึ่งช่วงตัวกำแพงมาบนเกมคู่นี้อยู่ที่สองขีด สองจุดห้า กำแพงมาบนเกมนี้ดูให้ดีนะครับฟุตบอลอาร์เจนตินาเนี่ยมักจะไม่ค่อยยิงกันเยอะเพราะฉะนั้นลุงเฉียบขอเตือนไว้ก่อนส่วนการไปต่อที่หนึ่งช่วงตัวครับอย่างที่ลุงเฉียบบอกวันนี้เชียร์ไปที่ลิเวอร์เพลลิเวอร์เพลอยู่ในช่วงที่มั่นใจครับแล้วก็สถิติดูดีกว่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่กับเจ้าถิ่นลิเวอร์เพลหนึ่งช่วงตัวบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปดูสหรัฐอเมริกาหรือว่า ยู เอส Open Cup สองพันยี่สิบห้า กันบ้างนะครับไปดูเกมระหว่าง New England Revolution วันนี้พวกเขาจะเจอกับทางด้านของ Chicago Fire นะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลา หกโมงครึ่งในส่วนของตารางรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในศึก ยู เอส Open นะครับนะในใน สองพันยี่สิบห้า เนี่ยก็ต้องบอกว่าน่าสนใจทุกคู่นะครับนะนะก็มี Chicago Fire นะครับเจอกับ New England นะครับมีทางด้านของ Minnesota นะครับเจอกับเซนต์หลุยส์เอยอะไรเอยนะครับเดี๋ยวต้องมาดูว่าใครจะได้ผ่านกันไปสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายกันบ้างนะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันมา ห้า ครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของนะครับ New England ชนะไป หนึ่ง เกมแล้วก็เสมอกันไป สี่ เกมรวดนะครับนะก็ถือว่า Head to Head ค่อนข้างสูสีนะครับส่วนทางด้านของฟอร์มการเล่น ห้า เกมหลังสุดเจ้าถิ่น New England Revolution ครับพวกเขาไม่แพ้ใครเลยชนะ สาม เสมอ สองนะครับนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับซานโฮเซเอิร์ธควายนะครับไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนผู้มาเยือนอย่างชิคาโกชิคาโกไฟนะครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง สาม นัดหลังสุดชนะรวดนัดล่าสุดบุกไปชนะชาร์ลอตถึงถิ่นที่ สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของฟอร์มการเล่นลุงเฉียบมองว่าสูสีนะส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวผู้เล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามทางด้านของเจ้าถิ่นนะครับอย่างทางด้านของ New England Revolution วันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับก็นำทัพโดยกองหลังอย่างบาเซนนะครับรวมไปถึงด้านของโฟฟาน่าแล้วก็ตรงกลางมีกิลครับมีพอตเตอร์นะครับนะแล้วก็ด้านบนฝากความไว้ที่กองหน้าอย่างคัมปาน่าน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นครับรายชื่อตัวเล่นของ New England Revolution เนี่ยลุงเฉียบน่ามองว่าน่าจะใช้ผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามแน่นอนนะครับเพราะว่าผ่านเข้ามาสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้วนะครับส่วนด้านของผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านของ Chicago Fire วันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ก็นำทัพมาโดยผู้รักษาประตูอย่างบราดี้ครับนะกองกลางอย่างกูเตเรสนะครับห้าประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ไม่ธรรมดาเลยนะครับส่วนข้างบนเนี่ยฝากความหวังไว้ที่ทางด้านของนะครับนะแบมบ้ากองหน้าตัวเก่งนะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นครับดูจากตรงนี้ในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นเนี่ยลุงเฉียบมองว่าสูสีเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าสนุกเลยนะครับสำหรับ ยู เอส Open สองพันยี่สิบห้า ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับก็ต้องดูต่อครับว่าใครจะได้ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายนะส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทั้งคู่อยู่ที่เสมอไหนเสมอกันกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สองจุดห้า กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้สองประตูยืนพื้นมีให้ลุ้นประตูที่สามเพื่อรับประทานเต็มนะครับส่วนการไปต่อที่เสมอไหนเสมอกันเกมนี้ลุงเฉียบขออิงไปที่ New England Revolution ครับเพราะว่าสถิติห้าเกมหลังสุดพวกเขาเสมอกันไปสี่เกมแล้วก็เป็น New England ชนะได้หนึ่งเกมเพราะฉะนั้นครับเกมนี้วัดใจอยู่กับ New England Revolution นะครับนะบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ เอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับเรายังอยู่กันที่ ยู เอส Open สองพันยี่สิบห้า นะครับเราไปดูเกมระหว่าง San Jose Earthquake วันนี้นะครับพวกเขาจะเจอกับ Portland Timber เกมคู่นี้คิกออฟเวลา เก้าโมงครึ่งนะครับในส่วนของตารางนะครับนี่เป็นรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับนะก็ต้องมาดูว่าผู้ชนะเนี่ยจะได้ผ่านเข้าไปสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายจะมีใครกันบ้างนะครับส่วนทางด้านของ Head to Head คู่นี้เจอกันมา ห้า ครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของ Portland Timber ชนะไปทั้งหมด สี่ เกม แล้วก็ Earthquake ชนะไป หนึ่ง เกมนะครับฤดูกาลนี้เนี่ยเจอกันไปนัดหนึ่งแล้วนะครับก็เป็น Earthquake เปิดบ้านชนะ Portland ไป สี่หนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ต้องบอกว่า Head to Head ถ้ามองในภาพรวมนะครับ Portland Timber ดูดีกว่า ส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น ห้า เกมหลังสุดเจ้าถิ่นนะครับ San Jose Earthquake พวกเขาชนะ สาม เสมอ สอง นะครับนะนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาบุกไปเสมอกับ New England Revolution นะครับส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านของ Portland Timber ห้า เกมหลังสุดพวกเขาแพ้ หนึ่ง ชนะ สอง เสมอ สอง นัดล่าสุด Portland เปิดบ้านเสมอกับ Seattle Sounders ไปที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของฟอร์มการเล่น ห้า เกมหลังสุดลุงเฉียบมองว่าเจ้าถิ่นอย่างทางด้านของไม่ใช่เจ้าถิ่นดีต้องบอกว่าเกมนี้เป็นสนามกลางต้องบอกว่าซานโฮเซเอิร์ธควายดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามนะครับเจ้าถิ่นอย่างซานโฮเซเอิร์ธควายวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับ สาม สี่ สาม นำทัพมาโดยผู้รักษาประตูหนึ่งอย่างดานิเอลครับกองหลังมีโรเบิร์ตนะครับตรงกลางมีเฟอร์นันเดสมีคลายนะครับมีริมาและก็ทางด้านของริเกตนะครับส่วนข้างบนนะครับนะก็ฝากความไว้ที่กองหน้าอดีตเด็กเก่าของโบโรกิมนะครับอย่างด้านของเปเรกิโนนะครับนะก็น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับในเรื่องของตัวผู้เล่นลุงเฉียบว่าทางด้านของนะครับซานโฮเซเอิร์ธควายก็น่าจะมาเต็มนะครับนะส่วนทางด้านของผู้อ่าส่วนทางด้านของอีกหนึ่งทีมอย่าง Portland Timber นะครับวันนี้พวกเขาก็น่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับนำทัพโดยกองหลังอย่างทางของมิลเลอร์ครับซูแมนแล้วก็มอสเควล่าแล้วก็ยังมีฟรอยนะครับตรงกลางครับมีอายาร่าอันโทนีและก็ทางด้านของโมเรโนส่วนหน้าคู่วันนี้เป็นดาคอสตาจับคู่กับโมรานะครับก็ถือว่าอันตรายทั้งคู่สำหรับคู่หน้านะครับนะ ดาคอต้าเนี่ยห้าแอสซิสต์กับสองประตูส่วนทางด้านของโมราเนี่ยห้าประตูกับสองแอสซิสต์นะครับนะก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าสูสีครับสู้กันได้สนุกออกได้ทั้งสามหน้าแน่นอนสำหรับ ยู เอส Open ครับ สองพัน พันยี่สิบห้า รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายระหว่างซานโฮเซเอิร์ธควายกับพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์นะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้ทั้งคู่อยู่ที่เสมอไหนเสมอกันกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่สามช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้ครับนะลุงเฉียบเชื่อว่าสามประตูเกมนี้น่าจะไปถึงแน่นอนครับส่วนการไปต่อที่เสมอไหนเสมอกันเกมนี้ลุงเฉียบยังชอบซานโฮเซเอิร์ธควายมากกว่าครับเพราะว่านัดล่าสุดที่เจอกันมาพวกเขาก็ทำผลงานได้ดีในการเอาชนะทางด้านของพอร์ตแลนด์ไปได้ถึงสี่ประตูต่อหนึ่งเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ฟุตบอลถ้วยอะไรก็เกิดขึ้นได้ไปเชียร์ซานโฮเซเอิร์ธควายเสมอไหนเสมอกันบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ เอาละครับจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบทวิเคราะห์และก็แนวทางฟุตบอลทั้งเจ็ดคู่ในค่ำคืนวันอังคารที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะครับคู่แรกไปเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้คู่ที่สองพาเลซครับสามวาสโก ดากาม่าสี่ซอปโลห้าลิเวอร์เพลครับหกนิวอิงแลนด์เรเวอลูชั่นครับแล้วก็เจ็ดซานโฮเซเอิร์ธควายนี่คือแนวทางฟุตบอลทั้งเจ็ดคู่ในค่ำคืนนี้นะครับชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบวางไว้ไม่ต้องไปลุ้นให้มันในใจฟุตบอลไม่มีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลุงเฉียบย้ำเสมอเลยแต่ว่าบทวิเคราะห์หรือว่าแนวทางที่เฉียบมอบให้ก็น่าจะช่วยในการประกอบการตัดสินใจของพี่ๆได้ในระดับหนึ่งนะครับลุงเฉียบก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยเพราะฉะนั้นครับใครยังไม่มีกลุ่มสามารถเข้ามาอยู่กับลุงเฉียบได้เลยนะครับนะก็มีแนวทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีชุดโครงการให้ในทุกๆวันแน่นอนรวมไปถึงการแลกเปลี่ยนพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลแล้วก็ยังมีที่ให้ดูฟุตบอลแบบฟรีๆรวมไปถึงกิจกรรมนะครับโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับคลอดกันมาหลายต่อหลายกิจกรรมเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ๆสามารถเข้ามาได้เลยนะครับไม่ได้เสียอะไร แอท แอล เอส เจ็ดเจ็ด หรือว่าจะจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางไว้ให้ก็ได้แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยไปด้วยกันนะครับสำหรับใครที่อยากคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับความคิดหรือว่าติชมลุงเฉียบคอมเมนต์กันมาเยอะๆได้เลยลุงเฉียบยินดีรับฟังทุกท่านแต่ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ